ใครจะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หกไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟ สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สิบเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ เข้มแข็งอดทน มุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจัง เป็นคนที่ไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแพ้กับอะไรนะคะ สู้ไม่ถอย รักครอบครัว มีความหนักแน่น มีความมั่นคง มีความเอาจริงเอาจังกับชีวิต ในขณะเดียวกัน ไม่ใช่คนที่เคร่งเครียด เคร่งขรึม หรือว่ากดดันตัวเอง เป็นคนที่เวลาเล่นก็เล่นนะคะ เวลาที่จะเข้าสังคมนะคะ เฮฮาปาร์ตี้ก็คือทำได้หมด ปล่อยชิล ปล่อยจอยได้หมด เวลาที่จะทำงานก็คือมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจัง เป็นคนที่จริงจังคนหนึ่งเลยนั่นเองนะคะ เล่นเป็นเล่นนะคะ ทำงานเป็นทำงานนะคะ รู้จักคนเยอะชอบเข้าสังคมด้วยก็ได้นะคะ เรามาดูกันว่าคนที่จะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้เขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยคนที่จะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้ สิบดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ สองดาบพลังงานของคนธาตุลม The Moon พลังงานของคนราศีมีน Death พลังงานของคนราศีพิจิกนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมาธาตุน้ำเนาะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ขึ้นมาสองธาตุลมกับน้ำ น่าจะมีปัญหามีประเด็นกันนะคะ มีพลังงานของความเจ็บปวดเสียใจ ท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจ ประหม่าคิดมาก กังวลว้าวุ่นใจ ไม่ได้ติดต่อกัน อยู่ห่างไกลกัน เงียบงันเงียบหาย จบสิ้น เป็นพลังงานเหมือนแฟนเก่า คนรักเก่า อย่างน้อยๆก็คือมีปัญหามีประเด็นเกิดขึ้น แล้วก็มีความห่างไกล มีความห่างเหิน ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ หากว่า คุณมีคนเก่า มีคนที่ทะเลาะกัน มีคนที่เงียบหายจากกันไป เขานั่นเองนะคะที่จะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้ เรามาดูกันว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณทำไมนะคะ เขาจะติดต่อมาหาคุณทำไม คนที่เงียบหาย นิ่งเงียบ มีปัญหา มีประเด็นกัน หรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน บล็อกกันมาสักพักแล้ว เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณทำไมนะคะ เปิดเผยบางสิ่งบางอย่างที่เก็บซ่อนไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ หรืออาจจะเป็นความต้องการในใจของเขาก็ได้ พลังงานของเก้าเหรียญก็คือชีวิตค่อนข้างจะสมบูรณ์ค่อนข้างจะมั่นคง เหลืออีกหนึ่งเหรียญที่จะเติมเต็มชีวิตของเขาให้สมบูรณ์ก็คือความรักนั่นเอง อาจจะติดต่อมาเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาความรักที่มีอยู่ในหัวใจของเขานะคะ ความมั่นคง ความแน่วแน่ เลือกแล้ว มั่นใจแล้วที่จะทำสิ่งนี้นะคะ ความหวั่นไหว ความลับที่มีในหัวใจของเขา ความฟุ้งซ่านความคิดมากนะคะ คนที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขา แล้วก็หัวใจของเขาทั้งสี่ห้องที่เก็บไว้ให้เพียงแค่คุณนั่นเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาหากว่าคุณมีคนเก่าเลิกลาจากกันไปแล้ว โดยเฉพาะเขาเป็นคนที่เลือกที่จะตัดจบความสัมพันธ์ หรือว่าเขาเป็นคนที่เลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ อาจจะเพราะว่ามีความกลัวไม่กล้าที่จะเปิดใจรัก หรือว่ามีความลังเลมีความไม่แน่ใจ เป็นรักทางไกล ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง เขาเลือกที่จะตัดจบความสัมพันธ์จากคุณไปนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาของคุณเหมือนคุณรอคอย คุณเฝ้าคอย คุณอยากให้วงจรชีวิต วัฏจักรชีวิต หรือว่าใครบางคนหมุนวนกลับมาหาคุณด้วย หากว่าคุณมีคนในใจ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ เงียบหายจากกันไป เลิกลาจากกันไป มีเกณฑ์มากๆว่าคนในใจคนที่คุณรอคอยเขา จะเป็นคนที่จะกลับคืนมาหาคุณ จะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้ เขาจะติดต่อมาทำไม มาเพื่อสารภาพความรู้สึกของเขาที่ยังคงมีต่อคุณชัดเจนมากๆ แล้วก็เลือกแล้วว่าคนที่อยู่ในใจของเขา คนที่เขาเลือกก็คือคุณนั่นเอง เป็นคุณเสมอมาไม่เคยเปลี่ยนแปลง แม้ว่าจะในช่วงที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันก็ตาม ความลับที่มีอยู่ในหัวใจของเขาก็คือ คุณยังคงเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขาเสมอ หัวใจของเขาทั้งสี่ห้องยังคงเป็นของคุณเสมอ แม้ว่าเขาจะมีความสุขดีในชีวิตที่ผ่านมา แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหัวใจของเขายังไม่ได้รับการเติมเต็มหรือว่าเขาเว้นว่างที่ของหัวใจที่ของคนสำคัญในหัวใจของเขาไว้ให้เพียงแค่คุณนั่นเอง เขามั่นใจแล้วที่จะทำสิ่งนี้ มั่นใจแล้วที่จะกลับมาหาคุณ มั่นใจแล้วที่จะติดต่อมาหาคุณเพื่อสารภาพความรู้สึกของเขาทั้งหมดที่มีต่อคุณให้คุณได้รับรู้นั่นเองนะคะ